ข่อยอยู่บ่ได้เด้อบ้านนี่เพราะว่ามันเหม็น น้ำไหลไปไหลมากลางคืนก็เห็นเขาสาดขวดสาดกันบางเทื่อเขามาคันเขาบ่มามันก็บ่ใช่เรื่องเหม็นมันเหม็นอีหลี ที่ข่อยก็ทำใจตัวนอนจะมันอยู่ใกล้กันนะเขาจะมีปากมีเสียงเขาก็ยันเขาว่าเอาตัวเลยเฉยๆไป ฝากหน่วยงานมาซอยเหลือแน่เพราะว่าตอนนี้ผมก็รับความเหม็นบ่ไหวเพียงสั้น แต่ใจข่อยว่าจังไดเป็นเพื่อนบ้านกันจังซี่ล่ะ ที่ว่าคนเขามาเรียกก็บ่กล้าว่าเขาตัวล่ะ เฉยๆบางเทื่อ หากเขามาเขาบ่มาก็แล้วไปกลางคืนก็เงียบ ที่เงียบก็เงียบไป
เขามาชาวบ้านอยู่เขาเอาหมามาดูมาเลี้ยงอยู่นี่ประทินเขาหนีไป เขาบ่เลี้ยงหมาปล่อยให้เจ้าของบ้านเป็นคนชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนมาเป็นเดือนกว่าแล้ว เขาหนีไปโดยบ่มันดูแลหมาเลย เขาปล่อยให้ทิ้งไว้เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านจักเทจังใดบ่มีปัญญาแล้วเขาหน่วยงานทางใดมาซอยเหลือในเด้อซอยเหลือหมาในที่ตนหมา เจ้าของบ้านชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนก็เขาร้องเรียนหลายแล้วตอนนี้เขาอยากให้เอาหมาออกได้เด้อภายในมื้อสองมื้อเนี่ยเจ้าของบ้านก็หนักใจจักเฮ็ดจังใดบ่มีหนทางแล้ว ขอหน่วยงานทั้งรัฐซอยเหลือแหน่ผู้เมตตาผู้มีบุญมีอันใดก็ซอยเหลือหมาเนี่ยเด้อหมาก็มีจิตใจคือกันแต่บ่มีหนทางสิเฮ็ดจังใดแล้ว มันอยู่ติดกับชาวบ้านชาวบ้านเขาร้องเรียนหลายคนแล้ว เจ้าของบ้านก็หนักใจ
เขาทิ้งไว้จักเดือนแล้วครับ
เขาทิ้งไว้ประมาณเดือนกว่า2 เดือนแล้วจ้ะมันบ่จอยเบิดจ้ะว่า
มีหมาประมาณจักโตครับ
หมาประมาณ13 14ตัวแมวตัวหนึ่งแมวคือสิตายจังไดบ่จักบ่ฮู้เด้อ ตามที่เห็นนี่แหละจ้ะตามที่เห็นเด้อ
แล้วทุกมื้อนี้ผู้ใดเอา อาหารมาให้ครับ
ก็คอยเจ้าของบ้านแล้วเอามาให้ในที่โตนเนาะจะวางก็เอามาให้กินเป็นบางเวลาบางเวลาก็บ่ได้เอามาให้ก็อดจังสีตามที่เห็นสภาพหมานั่นล่ะ ผู้ใดใจบุญก็เอาหมาไปซอยเลี้ยงซอยดูแลในเด้อที่โตนสงสารหมา เจ้าของบ้านก็อยากเลี้ยงอยู่แต่ชาวบ้านเขาร้องเรียนเฮ็ดบ่ไหวแล้ว เขาร้องเรียนหนักเหลือเกิน รอบข้างโลกแอลเขาก็หนวกหู เขาอดทนมาโดนแล้ว ที่เขาทนบ่ไหวแล้ว เขาเอาลุ่มเอารวยให้อยู่เขาก็เมตตากันเจ้าคนรอบข้าง แต่เขาบ่ไหวก็ว่ามันเหม็นเพิ่งมันห้องมันเห่ากลางค่ำกลางคืน เขาร้องเรียนเขาก็ซอยที่สุดแล้วที่เขาซอยบ่ไหวแล้ว